รอแป๊บนึงครับได้ออกมาแล้ว ว่าหนาของเจ้า เงาได้ไปอยู่แล้วผมอ่ะเงาลูกไส้เรา
ขอรูปถือนั่นแหละ พี่ถือกัญชาโชว์ให้ผมอีกสักรอบหนึ่งครับ มุมนี้ โอเคครับยกขึ้นให้ดูหน่อย เขียวแล้ว
ไอ้ตะปกว่าเอามาใส่กระสอบ
ครับครับบอม
เลี้ยงข้างหน้ากัน
เอาออกกว่านี้
ไม่เรียกตัวนั้นออก
นั่นแหละน้ำรวดนะ รวดเอาออกไป
คนนี้นับเอารถเนี่ยเขาสิไปนับอีกเครื่องหนึ่งเข้าเที่ยวนี้ เข้านี้ครับ สพนับอีก
ไอ้ร้อยเวร
ไม่แล้วถุงดำมันฉีกหมดแล้วนะ
ไปไหน
เอามาอีกสักเห็นก่อนนึงมันครบ
ทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 237 เรานะครับ ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่นะครับ ว่าจะมี การ ลำเลียง พืชกัญชานะครับ ในพื้นที่ตำบลหนองเทานะครับอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมของเรานะครับ จากนั้นทางกองร้อยจึงได้ประสานกับหน่วยกำลังในพื้นที่นะครับ เพื่อทำการลาดตระเวน ได้ลาดตระเวนไปบริเวณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดไซเพนะครับ จึงได้เห็น กลุ่มคนต้องสงสัยบริเวณทางด้านทิศใต้ของโรงเรียนนะครับ เมื่อทำการ เข้าไปตรวจสอบนะครับ กลุ่มบุคคลเหล่านั้นก็ได้ วิ่งหนี หายไปนะครับ จากการตรวจสอบนะครับจึงได้ค้น พบถุงดำนะครับ จำนวน 8 ถุง ครับข้างในบรรจุ เมื่อตรวจสอบแล้วเป็นกัญชานะครับ บรรจุอยู่ในฟอยล์สีทองนะครับ เมื่อนำมาตรวจสอบประมาณ ได้ 270 ก้อนนะครับ ทำการบันทึกจับกุมและจะได้ ส่งให้กับสภ.ท่าอุเทนเพื่อ ดำเนินการออกหมายจับกลุ่มบุคคลเหล่านั้นต่อไป